พระธรรมกถึก พระธรรมกถึก มือหนึ่งของอำเภอหนองหงส์ อาจารย์พระครูปัญญานุกูลกิจอาจารย์พระครูปริยัติธรรมานุศาสตร์ นักเทศดีนักเทศดัง แห่งอำเภอหนองหงส์ เป็นเป็นบุญเป็นบารมีลูกหลานยิ้มเปื่อยเปื่อย ครับ อาจารย์พระครูปัญญานุกูลกิจ เอาไม้เอาอันคู่เงินมา ให้ตะไม้คู่กับไม้ก็พ่อให้ให้ตะเงิน เฮ้ย ปาดบักนาวไง มันมาไม่บักนาวดอกนี่ บักนาว <laughs> ท่านไม่ไง ครับ ครับผม โอ้ครับครับ ต้นผ้าป่าของตำบลเมืองฝ้าย ผู้ใดอยู่ตำบลเมืองฝ้ายอาจารย์พระครูปริยะอาจารย์พระครูปัญญานุกูลกิจบอกว่าให้เอามาห้องกันห้องอยู่ไหนครับ ห้อง ห้องอยู่วัดโนนงิ้วนี่ละมาห้องกันก่อน เสร็จแล้วจะถวายคณะสงฆ์รับรู้ด้วยเจ้าคณะตำบลสั่งมานะจ๊ะ พอออกขึ้นมาเทิงทะเลเลยพอเด้อสิบ่ได้ยากไม่ออกนะ เก้าอี้พ่อพ่อเลย อยู่ในนั้นเลยครับออกมาเลย อยู่ในใน ครับ พอแรงผู้ชายแล้วก็ลูกเนนก็ได้ เขาก็อีกไม่อีกดีพ่อพ่อ โอ้แสดงว่าเกินคาดที่ลี คาดไม่ถึงเพราะว่าเข็มขัดสั้น ขออภัยในความไม่สะดวกกำลังเอาเก้าอี้มาอีก โอ้เขาว่าเตรียมไว้หลายเติบ ดีใจดีใจ อาจารย์ทองดี อาจารย์ทองดีต้นผ้าป่าอาจารย์พระครูหนองย่างหมูบอกว่าให้เอามารวมกันก่อนพนักคณะสงฆ์เมืองฝ้ายเพื่อเน้นผาป่าการศึกษา สนับสนุนการศึกษามาอาจารย์ทองดี แต่ว่าเห็นคนเอามาถวายแล้วไปเอาขึ้นก็ได้ จะไปแจ้งก็ได้แจ้งประความประสงค์ แจ้งจำนวนให้ท่านอาจารย์พระครูเจ้าคณะตำบลทราบ เออ มองใดอยู่ได้ก็อยู่แม่มองใดเป็นห้องเป็นเงาก็อยู่ ผู้ใดอยากกินน้ำดื่มน้ำหวานก็ไปเอา ย่างไปเอาขันไปเอาบ่ได้บอกหมู่ไปเอา บอกหลานไปเอาขันลูกหลานบ่ไปเอาให้บอกลูกบอกหลานบ้านโน้นยิ้วเอามาให้ บ่แม่นกลับไปแล้ว